รู้ไหมว่าพี่อาร์มเนี่ยชอบหิวแสงชอบเรียกร้องความสนใจเนี่ยจริงไหมในการที่มีความฝันที่เยอะแยะขนาดนี้
จ้า เออ
กับเรื่องความรักเนี่ยพี่อาร์มจะเลือกสิ่งไหนมากกว่ากัน
เออเออ ถ้างานล้มเหลวกับความรักล้มเหลว เสียใจกับงานมากกว่า
อ่า
อย่ากลัวความล้มเหลว ควรโหยหาความล้มเหลว คนเราก่อนจะกระโดดแม่งต้องย่อก่อนเว้ย อย่ากลัวตอนตัวเองย่อ
อืม
คนเราก่อนจะกระโดดมันต้องย่อก่อนทุกทุกคน
ใช่เปล่ามีแขกมาหาน่ะเพื่อนหรือเปล่าใครแม่
ไม่รู้อะตัวลายๆมีหนวดด้วย
มีหนวดเรียกเขาเข้ามาเลย
อ่ะโอเครอแป๊บหนึ่ง
โอเคครับใครวะและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับก็คือพี่อาร์มohanaสวัสดีครับพี่อาร์ม
สวัสดี
เออดู relax นะครับวันนี้ดู relax
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นดูมานานแล้วนะเชื่อป่ะ
อ๋อ อ๋อ
ดู TikTok อะของเปาอะดูทุกคนที่บ้านมึงเลยอะ
ดูใครครับ อ๋อ
มึงจะแต่งเป็นใครกูดูหมดแหละ
ติดตามผมด้วยเหรอฮะ
อ๋อมัน มีจริงๆใช่ไหม
มีจริงๆก็คือ
อ่านอ่านในคอมเมนต์คือแบบว่าทุกคนมีตัวตนจริงๆหมด
มีจริงๆก็คือผมก็มีพ่อแม่พี่น้องผมตามนั้นเลย
เออถ้าไม่จริงนะโกรธนะ
ครับ มีจริงพี่มีจริงสามารถเนี่ยวันนี้เขาก็มานะเห็นไหมแม่อ่ะแม่
เออ เออเออสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แม่สวัสดีนี่พี่อาร์มพี่อาร์มแอ
เออ เออ เฮ้ยมึงก็หลุดหลุดใช้ได้แล้ว ชื่นชอบชื่นชอบ
เป็นยังไงบ้างครับพี่อาร์มชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้าง
สบายดีไม่เคยไปสัมภาษณ์ไหนแล้วแต่งสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
เฮ้ย
แบบว่าเนี่ยพ็อปเพิบอะไรเงี้ย
อ่าแน่นอน
อันนี้อ่านบ้างได้อ่านป่ะ
อ่าอ่านอยู่ครับ
มีอะไรมีอะไรบ้างในในเรื่องนี้
ก็จะเป็นพวกแฟชั่นดีไซน์อะไรพวกนี้อ่า
อ๋อ นี่หัวไว สบายดีทำช่องohana
อ่า ครับ
มีช่อง เอ โอ Story ด้วยเป็นช่องส่วนตัว
อ่า
แล้วก็มีรายการประจำก็คือบริษัทฮามไม่จำกัดจัดเต็ม
จริงเหรอครับ
ใช่ครับช่องไทยรัฐทีวีกดเลขสามสองครับ
อ่าฝากติดตามพี่อาร์มด้วยนะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วตอนนี้ชีวิตในการทำตอนนี้ครับพี่อาร์มทำอะไรมาบ้างแล้ว
อืม ทำอะไรมาบ้างแล้วไปถึงอดีตเหรอ
ใช่ อดีต
โอ้โหพูดถึงอาชีพเหรอ
ใช่ครับ
เยอะมากเลยด้วย
อาจจะเป็นคอนเทนต์ของพี่อาร์มก็ได้
คอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์ถ้าเกิดถ้าเกิดถามถึงอดีตว่าเคยทำอาชีพอะไรมา ตั้งแต่ทำข้าวกล่องเด็กปั๊มก่อสร้างเก็บขวดขายพนักงานดรีมเวิลด์สวนสนุก
อ่า
เยอะมาก
โอ้โหคือชีวิตก็คือผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน
ทำมาเยอะมากๆอาชีพ อืม
แล้วพี่อาร์มคิดว่าตอนช่วงวัยเด็กของเราเนี่ยครับเรามีความฝันที่อยากจะทำอะไรไหมครับ
อืม เยอะเลยนะ
ตอนนั้น
ตอนถ้าเกิดเอาจำความได้ตั้งแต่สมัยพ่ออยู่พ่อเสียตอนประมาณปปสองไม่รู้อายุเท่าไหร่ตอนนั้นปสอง
อ่า ครับ
พ่อยังอยู่แล้วนั้น พ่อจะมีโต๊ะทำงานแบบใหญ่ๆยาวๆแล้วก็มีช่องข้างล่างเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็นั่งเงี้ยเราชอบไปแอบนั่งข้างในแล้วเราก็เอากระดาษมาแปะเว้ยแปะตามผนังของของของโต๊ะอ่ะแล้วจุดๆๆๆเหมือนเป็นดวงดาววาดดวงดาวอะไรเงี้ยแล้วก็เอากระดาษมาขยำๆขับยานเว้ยเออเมื่อก่อนกูเพ้อขนาดนั้นอ่ะเออเป็นคนเพ้อแบบว่าขับยานเล่นปิ้วยิงปิ้วปิ้วปิ้วชอบ
อ๋อ วาด อ๋อ
Star Wars อะไรเงี้ยชอบอวกาศเลยอยากจะเป็นนักบินอวกาศ
อ่า อ๋ออยากเป็นนักบินอวกาศ
เอ อ
รู้ไหมว่าพี่อาร์มเนี่ยชอบหิวแสงแล้วก็ชอบเรียกร้องความสนใจเนี่ยจริงไหม
จ้า จ้าจริงสมัยเด็กๆนะ
อ่าฮะ
เชื่อไหมตอนที่เขานั่งกันเป็นแถวๆใช่ไหม
อ่าฮะ
เขาอาจารย์บอกว่าอาแถวเอ่อห้องหนึ่งลุกขึ้นยืนแล้วค่อยๆเดินเข้าห้องห้องอ่ะ
อ่า
ลุกทีละแถวใช่ปะ
ครับ
แล้วพอเราอยู่เราเรียนอยู่ห้องห้องสี่มีประมาณแปดห้องห้องสี่ห้องกลางๆแสดงว่าต้องมีสี่ห้องที่เห็นเราอ่ะ
ใช่
กูคิดถึงขั้นนั้นเลยนะเว้ยว่ากูต้องลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วก็
ต้องให้เฉิดฉาย
แต่ทำตัวยังไงดีอ่ะแม่งเลยการเราชอบดูทีวีเราอยากเป็นคนในทีวีทีวีมีพระเอกอะไรเงี้ยเราอยากอยากเป็นพระเอกพอเราอยากเป็นพระเอกเราในชีวิตจริงเรามันเลยกลายเป็นเก๊กอ่ะคนขี้เก๊กอ่ะไอ้เหี้ยขึ้นมาลุกขึ้นยืนมาห้องสี่ลุกขึ้นยืน
อือฮึ อ่าเป็นคนที่โอ้โห ปึ๊บแอคเลย นี่
ใครจะมาชอบกูล่ะอ่ะ
อ่า
เกลียดทั้งห้องทุกคนทุกคนมอง
กลายเป็น หมั่นไส้
ไอ้เหี้ยนี้แม่งเก๊กจังวะอะไรอย่างเงี้ยเออเว้ยนั้นเราค่อยเรียนรู้ขึ้นมาว่าอ๋อทำแบบนี้ทรงแบบนี้มันดูเก๊กนะเราเปลี่ยนเป็นตลกโปกฮาอะไรอย่างนั้นมีความเปลี่ยน
เอออะไรวะเออ อ่า ได้ข่าวว่าพี่อาร์มเนี่ยเคยมีความฝันที่อยากจะเป็นดาราด้วย
ใช่ใช่ใช่
คืออะไร
อยากมีชื่อเสียงตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าคำว่าดารามันมันคืออะไรอะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นตัวเองอยู่ในทีวี
อ่า อ่าฮะ ใช่แล้วมีคนชมเรา
ใช่เออเป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันไหม
มีคนชอบนู่นนี่นั่นเป็นอยากเป็น
อยากดูอยากเข้าไปดูในทีวีมากเลยแล้วก็ลองไปลองไปดูไปถามเขาว่าควรทำยังไงดีก็ต้องไป casting หนังอะไรสมัยก่อนนะแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่น่าไม่น่าเหมาะกับการ
อ่า
casting แล้วจะได้งานมาเพราะว่าตอนนั้นนะเราก็เราไม่ได้หล่อทันเหยินด้วยตัวขาก็สั้นนึกออกไหม
อืม อ่าฮะ อ่า ครับ
ขาสั้นกว่านี้ก็เหม็นตีนตัวเองแล้วอะนึกออกไหมก็ไม่เป็นนั้นรู้สึกว่าไปทางไหนดีวะไปทางไหนที่จะเข้ามาอยู่เบื้องหน้าได้ก็เลยอยากศึกษาเบื้องหลัง
<laughs> อ่า
ก็เลยทำให้เรารู้สึกชื่นชอบในการเอ่องาน production pre post อะไรอย่างเงี้ยเราอยากอยู่เบื้องหลังเพื่อที่จะมาอยู่เบื้องหน้าชอบที่จะโดดเด่นชอบหิวแสงมัน
อื ม
wannabe พอสมควร
อ่าแล้วตอนนี้พี่อาร์มคิดว่าพี่อาร์มเป็นดารายังฮะ
รู้สึกว่าตอนเราฝันไว้ใช่ไหมอยากเป็นดาราเว้ยมันไกลเรามากเลยเราไม่มีทางเป็นไปได้แน่เลยอะแล้ววันหนึ่งก็มาทำ
อ่า
ohana นี่แหละจนวันหนึ่งได้จัด
อ่า
ohana meeting
อืม
ขายบัตรสี่ร้อยเก้าสิบบาทคนแม่งมา สองพันห้าร้อย คน ขึ้นเวทีไปร้องไห้เลยแล้วก็รู้สึกว่า อื้อหือ
ซาบซึ้ง
อิ่มข้าวเมื่อกี้
ก็คือร้องเลย
รู้สึกเออรู้สึกร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยนี่แหละคนมาหาเราขนาดนี้เราน่าจะน่าจะดังแล้วนะ
เออเป็นคนที่รักเราอ่ะ
ใช่ดังแล้วนะพอรู้สึกว่าดังปุ๊บภาพที่ต่อไปที่จากความคิดอะ
เออ
มืดตึบเลย
ตันแล้ว
ลงเวทีมาเพื่อนๆดีใจกันเฮ้ยพวกเราทำได้กอดคอโอ้ฮานะโอ้นะกูแบบว่า เฮ้ยแล้วกูจะไปยังไงต่อวะในชีวิต
เพราะว่ามันตันที่นี้
ไม่เคยคิดไว้ก่อนไงว่าเป็นดาราแล้วไงต่อเราเคยคิดตอนเด็กว่าอยากเป็นดาราเพราะมันไกลมาก
ใช่ อ่า ใช่
คิดว่าในวันนี้เราไม่มีทางทำได้แน่นอนแต่พอ
สูงสุดแล้ว
พอมันได้ไปในตอนที่เราอยู่อายุประมาณยี่สิบ ต้นๆ
อือฮึ
ทำโอน่ามาสิบต้นๆเรารู้สึกว่า เชี่ยเราไปไงต่อเราไม่เคยคิดก่อนเลยวะไม่เคยคิดสิ่งต่อไปเลยอ่ะเหมือนเราเล่นเกมแล้วเราไม่ได้เปิด
อืม
map อะ map มันยังมันยังมืดอยู่อ่ะเราไม่เดินเปิด
อ่าฮะ
map มันรู้สึกว่า ทำไงดีวะก็เลยหน่อยหน่อยครึ่งปีนะเว้ยหกเดือนอ่ะถ่ายโอน่าแบบไม่มีกำลังใจทำแบบทำไปเพื่ออะไรอ่ะไม่มี
อือหือ ทั้งทั้งที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมีชื่อเสียงแล้วแหละ
ใช่โอน่ากำลังไต่ขึ้นเรื่อยๆด้วยรู้สึกสนุกทุกคนสนุกนะฟิตสนุกกันหมดเลยแต่มีกูคนเดียวที่แบบว่าชีวิตกูเกิดมาเพื่ออะไรวะเนี่ยแบบขนาดนั้นเลยเว้ย
ใช่เกิดมาทำไมอะไรอย่างงี้
เวลาไม่มีความฝันแล้วอะชีวิตไม่อยากไปไหนต่อเลย
อืม
เลยต้องหาความฝันใหม่ ก็เลยไปเรียนหนังสือไปเรียนลงคอร์สเรียนเรียนธุรกิจเรียน
อ่า
business เพราะเราต้องบริหารด้วยเออต้องรู้สึกว่าโอ้โหต้องไปนั่งเท่ากับ
อ่าฮะ
sum ใหม่อะ เข้า Excel เท่ากับ sum บัญชีอะ
อืม
ปวดหัวกูอ้วกแตกเลยแต่สนุกมากเข้าใจธุรกิจมากขึ้นเข้าใจการลงทุนมากขึ้นเข้าใจอนาคตมากขึ้นพอเรียนรู้ปุ๊บกำแพงที่เคยมีหายหมดเลย
อือฮึ
ทุกวันนี้ไม่มีกำแพงเลยก็เลยวางฝันไว้ไกลไกลๆเลยคือจะทำโอฮาน่าแลนด์
โฟล อืม
ทำเมืองโอฮาน่า ในอนาคต
น่าสนใจน่าสนใจ
ฝันไว้ไกลมากไงเพราะว่าชีวิตนี้อาจจะทำไม่ได้ก็ได้
แต่ผมว่าพี่ทำได้
เนี่ยกูต้องคิดใหม่แก
นะ
ถ้ากูทำได้ปุ๊บกูต้องคิดอย่างอื่นทำอีกอ่ะ
เชื่อมั่นไว้ใจเลยพี่
โอ้โหชีวิตกูแม่งมีได้ทำได้เยอะมากมายว่ะปวดหัวว่ะ
ตอนนี้แก๊งohanaมีกี่คนพี่
เจ็ดคนครับเจ็ดคน
เจ็ดคนมีใครบ้าง
อาร์มเดอะมีนจาบอลปกป้องอูดบิ๊กอีกคนหนึ่งใครนะไม่ค่อยสนิทไอ้ดิว
พี่ว่าฝันในในแก๊งของพี่อะมันเป็นฝันเดียวกันไหมว่าอยากมีโอฮาน่าแลนด์
ไม่ฝันกับเพื่อนเหมือนกัน รู้สึกว่าทำด้วยกันมาเรา อยากทำคนเดียวแล้วก็ดึงเพื่อนมาเราเหมือนเป็นเป็นหัวหัวหัวว่าวอะแล้วเพื่อนก็มาเราก็ลากเพื่อนไปแล้วมันก็เกิดประสบความสำเร็จอะไรก็ว่ากันไปได้เงินได้ทองใช้ช่วงแรกๆมาทำตอนที่บอกว่าทำ
อ่า อือฮึ อืม
meeting แล้วรู้สึกว่ามันมืดอ่ะก็เลยมานั่งคุยกับเพื่อนว่า
อือฮึ
พวกมึงชอบอะไรกันเนี่ย ชอบไหมที่ทำอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ยรู้สึกว่ากูชอบอยู่คนเดียวนะเพราะกูตัดเป็นถ่ายเป็นแสดงได้อยู่คนเดียวแล้วเพื่อนก็แค่ทำตามที่เราทำที่เราที่เราบอกบางคนก็บอกว่าก็ชอบนะเพราะมันเพราะมันได้เงิน
อ่า อ่าฮะ อืม
บางคนบอกว่าก็ชอบนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าทำไปทำอะไรดี ต่างคนต่างไม่มีจุดหมายมีความฝันนะแต่ไม่มีจุดหมายรู้สึกว่าตรงนี้มันทำไปก่อนแล้วมันมีเงินเข้ามาก็เลยทำ พี่เลยบอกว่าพวกมึงทุกคนเปิดช่องให้หมดเลยช่องส่วนตัว
อืม
และทำในสิ่งที่ตัวเองชอบจะดูซิว่ามันทำอะไรกันบ้างพอให้เพื่อนเปิดช่องพี่เปิดก่อนคนแรกทำ ไอ โอ Story เกี่ยวกับชีวิตตัวเองทำบล็อกชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
สบอนเกมกากเอ้ยก็เลยเราเพื่อนเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อเพื่อนชอบเล่นเกมนี่หว่าไลฟ์สดเล่นเกมสตรีมมิ่งไปสบอนเกมกากไอ้ดิวไอ้ดิวไม่มีความคิดที่อะไรทำตามกูกูชื่อ
อ่า
เอ โอ Story มันชื่อ ดี โอ Story ไอ้นี่ไม่ต้องคุยแม่งเท่าไหร่
<laughs>
แต่มันก็มีความถ่ายทำของมันเพราะว่ามันก็ตัดคลิปเป็น
อ่า
เดอะมีนทำช่องชื่อช่องว่าบ้านดำเกี่ยวกับรถฮาร์เลย์ชอบฮาร์เลย์อ๋อมีแนวทางนี่ว่าไปทางฮาร์เลย์ไอ้อู๊ดก็ทำสายเกมบอร์ดเกมตัวตุ๊กตุ่นเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เกมอะไรของมันอ่ะมีตัวตุ๊กตุ่นแล้วมันนั่งทาสีอ่ะกดได้ได้เล่นแบบเป็นอาทิตย์อ่ะกูก็งงมันนั่งทำอะไรของมันมันก็ชอบแล้วก็เริ่มเห็นว่าอ๋อเพื่อนคนนี้ชอบคนอย่างนี้อย่างนี้มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยเวลาเราคิดไอเดียอะไรบางอย่างเราก็ดูว่าเพื่อนชอบอะไรแล้วสิ่งที่เพื่อนเปิดช่องของตัวเองอ่ะเขาสามารถดึงคนที่ไม่รู้จักohanaเข้ามาทำได้ด้วยเออไปเจอคนใหม่ๆอ่ะชอบมอเตอร์ไซค์คนที่ชอบฮาร์เลย์ก็มาดูพี่มีน
อ่า อืม เออ ก็มาดู
แล้วรู้ว่าพี่มีนอยู่ohanaเขาก็มาดูohanaทุกอย่างเป็นข้อดีหมดเลย
ใช่
เหมือนแตกออกไปเพื่อให้มาอยู่จุดเดียว
อ๋อแต่ละคนก็จะมีฐาน เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละความชอบ
ใช่ ใช่ใช่
อืมอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ความฝันของพี่อาร์มแล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มสำเร็จได้ครับพี่
ยากนะเว้ยวินัยมั้งหลายคนนะนะเราเป็นคนชอบดูพอดแคสต์ชอบชอบดูฟังคนนั่งพูดอะไรเงี้ยแหละเราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เราจดในมือถืออยู่ในโทรศัพท์เรารู้สึกว่าเออทุกคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะมีวินัยกันหมดเลย
อืม อืม
วินัยนะเว้ยมัน มันยากนะมึงมันยากกว่า
ใช่ใช่
วินัยกับแรงฮึดคนละแบบนะมึง
ใช่
มึงมีแรงฮึดนะกราฟมึงพุ่งขึ้นสมมติวันเนี้ยกูจะลดความอ้วนแล้วเว้ยกูตื่นเช้ามาวิ่ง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 ไปสามวัน drop แหละ นี่คือแรงฮึดเว้ยแต่ถ้าวินัยอ่ะ
พอ ใช่แต่วินัยไม่มี
วันเนี้ยมึงทำน้อยๆพอแต่มึงทำทุกวันน่ะ
ทำทุกวัน
ทำไม่หยุดohanaเป็นแบบนั้นohanaลงคลิปแรกๆทำเรามาถ่ายกับเพื่อนเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาเราขอยืมคอมพี่บี้แล้วก็ตัดคลิปลง ลงศุกร์อาทิตย์ศุกร์อาทิตย์ศุกร์อาทิตย์มาประมาณ สามสี่ ปีโดยที่ไม่มีรายได้สักบาททำเพราะความชอบล้วนๆปัจจุบันohanaลงคลิปพุธศุกร์อาทิตย์พุธศุกร์อาทิตย์ไม่เคยขาดเป็นวินัยการทำคลิปเราเชื่อว่าเวลาลงคลิปก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันทำให้ohanaมันประสบความสำเร็จ
อืม อืม คือตอนเนี้ยพอเราได้รู้ความฝันของพี่อาร์มแล้วอย่างเงี้ยก็จะอยากรู้ว่าพี่อาร์มเนี่ยในการที่มีความฝันที่เยอะแยะขนาดนี้
จ้า เออ
กับเรื่องความรักเนี้ยพี่อาร์มจะเลือกสิ่งไหนมากกว่ากัน
เออเออ เออ
เพราะมันสำคัญทั้งคู่
แย่แย่ตอนนี้ความรักแย่มาก
เฮ้ยจริงเหรอพี่
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรวะเวลาเรามุ่งเราเชื่อในสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าให้อะไรเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
ความสำเร็จก็จะเท่านั้นสมมุติว่ามึงทำอะไรบางอย่าง มึงให้มันห้าสิบให้ความรักห้าสิบ
เป็นการแบ่ง
ใช่มึงก็จะสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ความรักมึงก็สำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามึงอยากให้ความรักของมึง perfect มึงก็ลงไปเล่นเยอะๆแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ เล่นไปเลยใช่ผมก็เล่นเลย
ใช่ไหม งานมึงก็เลยไม่งานมึงก็เลยน้อยไง
ใช่
<laughs> ก็เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่งาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อยู่ที่แฟนก็เป็นอย่างเงี้ย
ปกติพี่อาร์มทำอะไรเนี่ยก็คือทุ่มเต็มร้อยเลยไหมกลัวที่จะแบบว่าเผื่อใจปะหรือว่าไง
ไม่ ไม่มี work life balance เราไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องความรักอะไรเท่าไหร่ถ้าให้เปรียบเทียบถ้างาน
อืม
ล้มเหลวกับความรักล้มเหลวเสียใจกับงานมากกว่าความรัก
อ่า ใช่เพราะงานมันมั่นคงกว่า
รู้สึกว่าความรักต้องมีนะเป็นคนโหยหาความรักแต่
อ่า
ถ้าสมมติคบกันมานะถ้าเลิกกันไปนะให้สัปดาห์เดียวสามารถมีคนใหม่ได้เลย
เฮ้ย
เราไม่เคยฝากความสำเร็จเราหรือว่าความรู้สึกเราไว้กับใครเลยอะตอนก่อนคบกันเราก็บอกว่าเราเป็นแบบนี้นะเราทำงานแบบนี้นะเข้าเข้าเข้าใจไหมเข้าใจถ้าเข้าใจไปกันต่อถ้าไม่เข้าใจแยก
อืม รับได้ไหม อ่า
เราไม่เคยเสียใจเรื่องความรักเลยเพราะว่ารู้สึกว่าตอนเสียใจที่สุดก็คือตอนแม่แม่แม่เสีย
อืม
แล้วเวลาใช้ชีวิตที่ผ่านมาเวลารู้สึกว่าเจอเรื่องอะไรที่มันทำให้เราเสียใจอ่ะเราเอามาวัดระดับกับตอนที่แม่ตายแล้วโอ้โหแม่งน้อยนิดเราเสียใจสุดๆมาแล้ว
อ่า ใช่
ไม่มีอะไรที่ทำให้เราเสียใจได้มากกว่านี้แล้วเรารู้สึกว่าชิลมากกับเรื่องที่มันล้มเหลวผิดหวังอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไปแคสงานหนังแล้วหนังไม่ผ่านเรานอยไม่เคยนอย
อืม
จะรู้สึกว่าตัวเองยังยังไม่เก่งก็กลับมาฝึกต่อ
ฝึกต่อ
ไม่เคยนอยกับอะไรเลยไม่เคยโทษคนอื่นด้วยโทษตัวเองอย่างเดียวเลย
เรามาพูดถึงเรื่องความฝันช่วงวัยแบบว่า
จะแก่แล้ว
อ่ะจะแก่แล้ว <laughs> คือพี่อาร์มวางโอกาสที่จะเกษียณไว้สักประมาณอายุเท่าไหร่ดีครับ
ปีนี้สามสิบสอง
อือฮึ
ปีนี้สามสิบสองนะตอนที่รู้สึกว่าจะต้องวางแผนตัวเองนะก็เพราะจากการเรียนเรียนธุรกิจนี่แหละไปเรียนระบบ
อืม
business มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องวางแผนเลยว่ะ ต้องคิดห้าปีสิบปีทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็วางวันตายไว้เอง
หืม
ต้องวางวันตายนะคือวางวันตายตัวเองป่ะ
ไม่เคย
ว่าจะตายวันไหนถ้าวางปุ๊บในใช้ชีวิตได้ง่ายมากเลยเราจะมีระบบมากเลย
อ๋ออ่ะโอเค
เออสมมติจะตายสักเจ็ดสิบอยากจะเกษียณสักประมาณสักห้าสิบนิดๆมันแสดงว่ามันมีเวลาอีกยี่สิบปี
ยี่สิบปี
แล้วเราก็มาดูว่าอีกยี่สิบปีแล้วเนี่ยเราใช้เงินเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่
อ่ะฮะ
ถ้าพอเรารู้ปุ๊บเราก็ต้องหาตังค์ให้ได้เท่านั้นเพื่อที่จะเราจะเกษียณพอคิดอย่างนั้นมาลงกระดาษมาแล้วก็รู้สึกว่าคำว่าเกษียณคืออะไรวะ
อือฮึ
คำว่าเกษียณของของเปาคืออะไร
หยุดทำงานใช้เงิน
ทำได้จริงเหรอ น่าเบื่อนะมึง
อ่ะฮะ
ohana เคยหยุด หนึ่งเดือนเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมาหยุดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาเปิดทำงานอีกทียี่สิบห้ามกราหยุดหนึ่งเดือน
อ่า
อาทิตย์แรกสนุกมากเมาทุกวันแฮงตื่นมากูนอนได้เลยสัปดาห์เดียวเท่านั้นอ่ะสัปดาห์มาเชี่ยเหมือนไม่มีเป้าหมายชีวิตเลยว่ะเหมือนแบบนอนตื่นมามีเป้าหมายเราเราไม่ชอบ
เออสนุก ทุกวันกูเคยทำนู่นทำนี่
เราเป็นคน hyper มากเราชอบออกไปข้างนอกชอบออกไปหาคนชอบออกไปพูดชอบออกไปทำอะไรบางอย่าง
อ่า แล้วอยู่ๆมาหยุด
หยุดไม่ได้ก็เลยคิดว่าตัวเองไม่น่าจะเกษียณจนการแบบว่าหยุดทำงานไปแล้วไม่คิดอย่างนั้นแน่นอนแต่จะพยายามหา passive income
อืม
พยายามให้เงินไปหาเงินของมันเองเราใช้ชีวิตทุ่มไปกับความฝันให้มากที่สุดเราเคยให้งาน
ในอากาศ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนความชอบของตัวเองไม่ได้ไม่ได้ทำเลยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มี work life balance เลยคิดว่าความเกษียณนั่นคือการแบ่ง work life balance ให้มันดีกว่าเดิมให้ชีวิตเราสนุกได้พักผ่อนดีเที่ยวก็ได้งานยังมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จ้ะคิดว่าเกษียณคงเป็นแบบนั้นมากกว่า
พี่อาร์มก็มีความฝันที่ประสบความสำเร็จมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วคือพี่อาร์มเคยมีฝันที่แบบว่าสลายไหมครับ
จ้ะ เหมือนที่เล่าไปเมื่อกี้เลยคือไม่มีอะไรสลายเท่าตอนพ่อเสียแม่แม่เสียแล้ว
แม่เสีย
ตอนแม่ตอนแม่เสียนะแต่ตอนพ่อเสียนะเรายังเด็กมากจนเรารู้สึกว่ายังไม่เข้าใจคำว่าพ่อเสียเลยอะตอนพ่อเราเราเราเสียใช่ไหมเราไปยืนอยู่หน้าโลงศพอะเออญาติญาติอะร้องไห้เว้ย
อ่า
เราถามจริงว่าเฮ้ย ซีนนี้กูต้องร้องไห้ไหมวะเนี่ย
เออไม่เข้าใจตอนนั้นไม่เข้าใจ
เราไม่รู้ว่าซีนนี้กูต้องน้ำตาไหลไหมวะเนี่ยทำยังไงดีวะถ้าเกิดไม่ร้องไห้เขาจะดูว่าเราอกตัญญูวะรู้สึกยังไม่เข้าใจ
อ่า ยังไม่เข้าใจตอนนั้น
เออจนพ่อเสียมาเป็นหลักเดือนหลักสามเดือนเรารู้สึกอ๋อพ่อไม่อยู่จริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยเสียใจใครเท่าไหร่
ไม่ค่อยเข้าใจความจากลา
เด็กอยู่แต่พอมาแม่สิ แม่เรามาเสียตอนเราจะก่อนเราจะเข้าปีหนึ่งเองอะกำลังจะเข้าปีหนึ่งแต่แม่เสียแล้วรู้สึกว่ามันโตด้วยด้วยความโตด้วยความอะไรมันมันแตกสลายเราเคยแบมือขอแม่แม่ขอตังค์หน่อยจะซื้อนี่แม่จะเข้ามหาลัยขอตังค์ซื้อกล้องหน่อยขอตังค์ซื้อ
แล้ววันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีขอเบอร์แบมือขอใครไม่ได้เลยต้องทำเองมันเลยกลายเป็นพลิกทั้งหมดเลยมันจากที่อาร์มอ่อนปวกเปียกกลายเป็นอาร์มแข็งแกร่งพอชีวิตที่ผ่านมาเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจเราล้มเหลวเราผิดหวังถ้าเรา manage แล้วไม่เท่ากับที่แม่ตายกูโยนทิ้งเลยกูไม่เก็บมาใส่สมองเลยเป็นคนที่ไม่อยู่กับอดีตเลยถ้าถามอะไรบางอย่างมาบางทีเรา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 ก็ลืมว่าเราเราไม่ค่อยได้จำมันทั้งเรื่องความสุขทั้งเรื่องความเสียใจเราไม่ค่อยได้จำมันเลยเราทำปัจจุบัน
อืม อือฮึ
พอเราทำได้ดีแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเหมือนวันนี้สมมติคลิปนี้ลงไปเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่กลับไปดูก็ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วมันต้องดีมากๆในจุดของของของเราแล้วใครจะพิมพ์ด่าทีมอะไรเราไม่รู้เราต้องกลับมานั่งแก้ไขมัน
อืม อา
เออคิดถึงปัจจุบันมากกว่าอดีตว่ะ มันก็เลยไม่ไม่รู้สึกว่าไม่เสียใจเรื่องอดีตเลยที่ผ่านมา
แล้วทุกวันนี้ยังรู้สึกมีอะไรฉุกคิดถึงแบบวันที่แบบแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เสมอมาเลย เราจะห้อยเขาไว้ตลอดนี่อันนี้แม่เรา
อา
อันนี้พ่อเรา อยู่ตลอดเราอยากให้แม่เราออกทีวีอยากให้แม่เราออกทุกที่เราไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยากให้แม่ไปด้วยเราจะถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายรูปสร้อยแม่เราไปเจอหิมะครั้งแรกแล้วให้เอาแม่เราไปแปะหิมะ
เออ
ทำทุกอย่างที่แม่อยากทำ
อุ๊ย
รู้สึกว่าทำเพื่อเขา
อืม
ทุกวันนี้ก็ทำเพื่อออฟฟิศทำเพราะว่าเราไม่มีจุดมุ่งหมายว่าเราจะทำเพื่อใครเออทุกวันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ไปแล้วจากความฝันกลายเป็นระบบจากระบบกลายเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเพราะว่าเราไม่ได้มาคนเดียวแล้วเราอาจจะเบื่อมากๆกับการทำคลิป
อืม อะฮะ
ohana แต่เรา
เรายังมีอีกหลายชีวิต
ใช่เราหันกลับไปมีเพื่อนเราเจ็ดคนมีพนักงานเรายี่สิบห้าคนในออฟฟิศอะที่เราต้องดูแลเขาบางคนมีลูกบางคนเพิ่งซื้อบ้านใหม่เขาต้องการเงินจากเราหยุดทำไม่ได้แล้วมันกลายเป็นหน้าที่
อา อืมแล้วพี่อาร์มมีอะไรจะฝากบอกคนที่แบบว่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่อาจจะแบบ
อืม
เล็กๆกว่าพี่อาร์มก็ได้หรือว่าจะใหญ่กว่าอะไรเงี้ยได้ที่เขากำลังจะสลายหรือว่าสลายไปแล้วเงี้ยครับพี่อาร์มพี่อาร์มให้
อืมอืม อืม
ข้อคิดเขายังไงดีครับ
อย่ากลัวความล้มเหลวเพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรต้องได้ได้รับด้วย
อา ใช่แล้วมันจะสอนเรา
ควรโหยหาความล้มเหลวบางคนชีวิตใช้ชีวิตมาแบบดีดีดีแล้ววันนึงมันเจออุปสรรคมันตกลงไปอ่ะ
อืม อือฮึ
บางคนตกใจชิบหายชีวิตเราตกเงินเดือนน้อยน้อยกว่าน้อยกว่าเดิมอีกทำไงดีวะ
อืมอือๆๆ อืม
คนเรา ก่อนจะกระโดดแม่งต้องย่อก่อนเว้ย
อา
เพราะฉะนั้นตอนที่มึงย่อมึงอย่าเพิ่งไปตกใจ
อะฮะ
มึงอาจจะย่อแล้วเพื่อที่จะกระโดดไปให้ไกลกว่าเดิมก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่ากลัวตอนตัวเองย่อ
อืม
คนเราก่อนจะกระโดดมันต้องย่อก่อนทุกทุกคน
ใช่ จุดเริ่มต้นของทุกคนก็ต้องอย่างงี้แหละ
ครับ
โอเค วันนี้เราก็มาคุยกับพี่อาร์มohana นะครับ อยากให้พี่อาร์มฝากผลงานหน่อยว่าตอนนี้พี่อาร์มทำอะไรบ้างครับ
ครับ ฝากช่องน้องเปาดีกว่า
อุ๊ย ฝากช่องพี่ดีกว่าอุ๊ยจริงเปล่า
<laughs> ดูอยู่นะจริงๆนะ
ดี
ดูอยู่เวลาทำไม่มีอะไรทำเปิดช่องน้องดูแล้วแบบมึงเก่งอ่ะมึงทำได้ไงวะมึงคุยคนเดียวแล้วมึงทำเป็นตุเป็นตะ
ๆ ขอบคุณครับ เฮ้ยผมไม่ได้คุยคนเดียว
<laughs> อ๋อ
พี่ก็ยังจะให้ผมคุยคนเดียว
เออมึงคุยกับญาติญาติดูพวกมึงรักกันดี
ใช่ พี่รู้เปล่าว่ากว่าผมจะมาถ่ายได้เนี่ยต้องรอวันว่างทุกคนว่าง
เป็นไง อ๋อไปคิวไงแต่ละคิวแต่ละคิว
ใช่เพราะอย่างงี้แม่ก็ทำงงทำงานอะไรอย่างงี้
เออเออเดี๋ยวจะติดตามตลอดนะ
ชอบบ่นด้วยว่าไม่ค่อยมาถ่ายอะไรอย่างงี้ พี่อาร์ม พี่อาร์มอยากอยู่ในคอนเทนต์ครอบครัวผมว่า
ไปไปชวนนะชวนได้ไปไปอ่ะถ้าเกิดอยากให้ฝากอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอยากได้ความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัดนะครับผม
ได้ <laughs> ได้ได้ได้
search ไปดูทุกช่องทางเลยนะครับผม O H A A ohana ช่องส่วนตัวอยากรู้ชีวิตผมอยากเสือกชีวิตกูมาเลย เอ โอ Story
ทุกช่องทาง ทุกแพลตฟอร์ม
ได้ทุกแพลตฟอร์มมีหมดเลยนะจ๊ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราสุดพิเศษเลยนะครับพี่อาร์มohana ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ส่วน อี พี หน้านะครับว่าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครนะครับ ที่จะมาเล่าความฝันเกี่ยวกับแต่ละช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ กับช่อง Pinshow นะครับ แล้วก็รายการแขกวันละคนความฝันแต่ละช่วงวัยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ